สร้างบารมีในชาตินี้แล้วก็เพื่อส่งผลไปชาติหน้าด้วยนะครับการสร้างบารมีสำคัญทีเดียวและ
ครับ
อาจารย์ลือชัยก็แนะนำแนวทางของการสร้างบารมีให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยนะครับ มาเข้าถึงขออนุญาตนะครับเรื่องของ เอส เอ็ม เอส นะครับอาจารย์
อ๋อครับอันนี้ก็มีมาตลอด
ขอสักสองข้อความก่อน นะครับนะฮะเพราะวันนี้มีมากมายเหมือนกันนะฮะแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมหลายท่านก็บ่นน้อยอกน้อยใจ
อ่า
ญาติธรรมบอกส่งข้อความเข้ามาแล้วไม่ได้อ่านนะครับอ่ะ
ครับ
ตอนนี้มีคุณพิทักษ์สอนพิทักษ์นะครับถามเรื่องของหน้าที่การงานมาครับอาจารย์
เอาละดีขึ้นแล้วนะฮะหน้าที่การงาน อาจารย์ขอเรียนว่าหน้าที่การงานท่านจะดีขึ้นในมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะฮะ
ครับ
ถ้ารอคอยอยู่ก็สมหวังนะครับ
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับคุณปัทมพรปิ่นแจ้งนะครับ
อืม
บอกว่าถามมาเรื่องงานเหมือนกันว่ามั่นคงไหมนะครับเพราะว่าทำธุรกิจขายอุปกรณ์เดินป่านะครับ
อ๋อ อ๋อครับธุรกิจขายอุปกรณ์เดินป่าคุณธรรมพรปิ่นแจ้งดีนะครับกำลังจะมองอีกสาขาหนึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าธุรกิจการงานไปได้ด้วยดี
ครับ
นะครับ
อ่าละซึ่งเห็นว่าทั้งสองท่านเนี่ยจริงๆหลายๆกรณีที่เวลาบางทีแล้วเนี่ย ทำอะไรยังไม่สำเร็จยังไม่บรรลุผลเนี่ยครับบางทีคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นเพราะความสามารถหรือว่าเป็นเพราะอะไรโอกาสในชีวิตหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมทราบไหมว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมของเราและซึ่งกรรมนั้นเนี่ยจะส่งผลดีผลร้ายมันก็อยู่ที่ว่าเราสร้างกรรมดีหรือว่ากรรมร้ายมาอย่างนั้นเองนะครับวันนี้พูดถึงการพูดถึงสารธรรมที่อาจารย์จะ
อ๋อครับ
พูดนะครับเป็นเรื่องราวของ กรรมทันตามาเมื่อเวลากำหนดครับขอเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับ อาจารย์ขอให้สาระธรรมกับญาติธรรมสั้นๆนะครับว่าเรื่องของกรรมบางอย่างบางคนบางท่านก็อาจจะลืมไปว่าทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองลืมเรื่องของบาปกรรม ซึ่งผู้ปฏิบัติจริงแล้ว การเกรงกลัวต่อบาปต้องมาเป็นที่หนึ่งเชื่อเรื่องกรรมก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกรรมใดที่ใครก่อกรรมใดที่ท่านก่อให้เกิดเองนั้นกรรมนั้นย่อมมาถึงเมื่อมีเวลาประจวบเหมาะเพราะฉะนั้นความยุติธรรมใดๆในโลกจะหาไม่เท่ากับกรรมที่ท่านได้กระทำไว้ กรรมคือกุศลกรรม ย่อมตอบแทนในทิศทางที่ดีเมื่อเวลาพึงมาถึงเมื่อเวลาที่เหมาะสม แต่อกุศลกรรมนั้น ก็ไม่ได้ย่อหย่อนไปกว่ากัน เมื่อท่านกระทำในสิ่งที่มิดีมิงาม กรรมนั้นเมื่อเวลามาถึงก็จะสำเร็จกรรมด้วยกัน การที่คนเราเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ประการใดแต่มันเป็นเวลามันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในคนที่เข้ามาซึ่งเป็นความคิดเข้าใจผิดยิ่งว่าสิ่งนั้นไม่น่าเกิดกับชีวิตเราสิ่งนี้ไม่น่าเกิดกับชีวิตเราทุกรายละเอียดของชีวิตถ้าหากท่านได้กระทำไว้แล้ว นะฮะกรรมนั้นก็ย่อมตามสนองคอยตอบแทนบุญคุณท่านอย่างมีความยุติธรรม บุญคุณก็หมายถึงว่าท่านได้กระทำโดยประมาทก็ตามได้กระทำความดีนี่คือบุญคุณที่กุศลกรรมต้องสนองต่อท่าน อย่างที่ท่านได้มานั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะท่านประกอบกรรมดีมีการปฏิบัติธรรมบุญมาถึงก็มีโชคลาภเกิดขึ้นอยู่เนืองๆเพราะปัจจัยแห่งการทานแต่ผู้ที่ กระทำกรรมที่เป็นอกุศลนั้น นะครับก็สามารถที่จะบำเพ็ญเพียรเปลี่ยนจิตใจโน้มน้าวมาในทางที่เป็นกุศลได้ นะฮะว่าขอให้เชื่อเถอะอาจารย์ปฏิบัติมาก็สามสิบจะเข้าสี่สิบปี แม้ว่าอาจารย์เป็นผู้ปฏิบัติก็จริงแต่อาจารย์ก็ยังไม่ก้าวพ้นเรื่องของกรรมวิบากกรรมที่เคยกระทำแต่ครั้งก่อน อาจารย์ถึงค่อยๆก้าวขาที่ขยับออกจากกรรมเก่าและไม่สร้างกรรมใหม่ไม่กล่าวหาว่าร้ายผู้ใดค่อยๆเจริญสติภาวนาไปเรื่อย เมื่อเวลาแห่งนั้นมาถึง อาจารย์ก็คงสำเร็จในสิ่งที่อาจารย์มุ่งหวังไว้ ท่านทั้งหลายที่ชมรายการก็ตามนะฮะในเมื่อท่านขอบอกให้ท่านลุกปลุกให้ท่านตื่น ในทางที่กิเลสมืดหนาตาบอดนั้น ท่านลองมานึกทำให้สมองมันโปร่งทำให้จิตใจมันว่างมองเห็นบุญเห็นกุศล เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่กุศลกรรม คือกรรมที่กระทำดีในลมหายใจแต่วินาทีมีสติ มีความมุ่งมั่นในสมาธิ อดทนอดกลั้นต่อสภาวะผัสสะภายนอกที่เข้ามากระทบ จิตใจของท่านก็จะสงบ สุขใดหาไม่เท่าสุขในธรรม เลิศใดหาไม่เท่ากับเลิศสุขทางจิตใจเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายนะฮะ อาจารย์ก็ขอย้ำขอเตือนว่า บาปนั้น เป็นสิ่งที่ เราสามารถปราศจากได้โดยการไม่กระทำ บุญนั้นเราก็สามารถทำได้ทุกเมื่อถ้าหากว่ามีลมหายใจที่มีสติ ขอให้ท่านทั้งหลายพึงกระทำเถิดในสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับอาจารย์จะบรรยายเรื่องนี้ในสองวันหนึ่งคืนให้สะอาดให้กระจ่างต่อท่านที่ยังไม่เข้าใจนะฮะว่าอาจารย์สัมผัสสิ่งละเอียดสิ่งนี้มานะครับ
แหมก็ถือว่า <clears throat> อย่างคำ สุภาษิตบางคำว่าไว้ว่า
ครับ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงๆนะอาจารย์
ใช่ครับ
คือไม่มีใครที่ทำชั่วแล้วจะได้ดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีกรรม
มีกรรม
กรรมดีที่
อ่า
ที่ยังเหลืออยู่นะฮะแต่วันหนึ่งเมื่อหมดไปแล้วก็หมด
อย่างเศษเสี้ยวแห่งกรรมนะฮะผู้ทำดีแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จก็ขอให้ทำต่อไปเพราะ
ครับ
เวลานั้นยังมาไม่ถึง
ใช่
เมื่อเวลานั้นมาถึงลงตัวพอเหมาะพอเจาะ
ครับ
ดีนั้นย่อมเป็นดีที่ประเสริฐดีที่ประจักษ์และคนรับรู้ได้
ครับ
นะฮะ
เอาละครับวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับจริงๆมีเรื่องประชาสัมพันธ์มากมายทีเดียวคุณผู้ชมและก็ญาติธรรมหลายท่านก็ที่ชมรายการอยู่ก็ติดตามฟังติดตามชมให้ดีแล้วกันนะครับเรื่องของโครงการบารมีธรรมนำสุขนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาญาติธรรมที่ได้โอนเงินมาทางโทรเอ่อได้โอนเงินมาแล้วนะครับ กรุณาติดต่อกลับเข้ามา สี่หมายเลขที่ผมจะอ่านต่อจากนี้ไปนะครับ ใครที่โอนเงินมาแล้วหรือใครที่สนใจจะสำรองที่นั่งเพื่อเข้าโครงการนี้นะครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลหรือแจ้งเรื่อง ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สอง เจ็ด ห้า แปด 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 สาม นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ ศูนย์ เอ่อขออภัยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ นะครับแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า นะครับแล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงหมายเลขบัญชีสำหรับการโอนเงินนะครับ ถ้าหากใครที่จะโอนเงินหมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ นาวาอากาศ เอกหญิงนะครับขออภัยครับนาวาเอกหญิงคมคายมั่นเหมือนป้อมนะครับและ ชาญชัยชัยวิชาญนะครับสาขา ไอ ที Square หลักสี่นะครับหมายเลขบัญชีนะครับ สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ แปด แปด หนึ่งนะครับถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวจะย้ำให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนเลยว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมีการรับสายทางโทรศัพท์สำหรับคุณผู้ชมที่โทรศัพท์เข้ามาในรายการนะครับทางหมายเลข ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นะครับ และตอนนี้ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยไหมฮะ จะได้ตอบ เอส เอ็ม เอส ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ การชำระหนี้สงฆ์อ่าอันนี้ถามเผื่อทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับการชำระหนี้สงฆ์ควรตั้งอธิษฐานจิตอย่างไรนะครับ
อ๋อครับ อ๋อ ตั้งอธิษฐานจิตก็คือเมื่อเราก้าวเข้าวัดนะฮะ เท้าอาจจะไปเหยียบดิน อาจจะไปใช้น้ำวัด นี่คือเป็นหนี้สงฆ์โดยที่เราไม่รู้ตัว
ครับ
อธิษฐานจิตได้ฮะ อ่ะ สิ่งใดที่ข้าพเจ้านะครับ ได้เป็นหนี้สงฆ์ในการเข้าวัด ไม่ได้เป็นการเหยียบย่างเข้าไปในพื้นที่ใช้น้ำใช้ประปานะครับ รวมไปถึงใช้ห้องน้ำ ขอให้ข้าพเจ้าพึงสำเร็จด้วยปัจจัยที่ข้าพเจ้าได้ถวายดังต่อไปนี้ด้วยเทอญ อันนี้ก็สำเร็จนะฮะ
อืม ครับคือใช้คำพูดที่ไม่ต้องเป็นคำบาลีก็ได้แต่ตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจให้มั่นไว้
ขึ้นอยู่ที่จิตเรา ใช่ ใช่ฮะ ตั้งใจให้มั่นไว้นะฮะ ทำจิตให้สงบแล้วก็อธิษฐานจิตเอานะครับคุณวาม
ครับ
ก็ถึงก็สำเร็จด้วย อานิสงส์แห่งนั้น
ครับ
นะครับ
อ่าฮะและอีกท่านหนึ่งคุณนุชยาดาพันพัฒน์นะครับถามมาเรื่องของโชคลาภครับอาจารย์
อ๋อคุณรุจดาเนี่ย ประมาณสี่เดือนที่แล้วมีนะโชคติดๆกันมา
อ่าฮะ ครับ
แล้วมันก็หายไปประมาณสามเดือน
ครับ
ทีนี้ตุลาเป็นต้นไปก็เริ่มมีบุคคลผู้นี้พึงมีลาภอันบ่อยๆเพราะอาจารย์มองเห็นบุญที่ได้กระทำอย่างอย่างอย่างศรัทธาด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืมฮึครับผมคุณสศิบัวสมบูรณ์ อยากทราบว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครองตัวเขาอยู่นะฮะ
คุณสศิบัวสมบูรณ์ คนคนนี้เหมือนเป็นพระพรหมนะครับอยู่ชั้นสูงเลยทีเดียวที่คุ้มครองอยู่
ครับ ครับ
คนเรามีพรหมคุ้มครองมีเทวดาคุ้มครองเพราะฉะนั้นจะแข็งแข็งหน่อยแข็งแข็งหน่อยก็คือเอ่อเหมือนมีญาณพระพรหมคุ้มครอง
อืมฮึ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรที่มันค่อนข้างห้าวเมื่อมีญาณขึ้นมานะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบข้อความทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็รับสายคุณผู้ชมในช่วงหน้านะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า นะครับช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครับ ขอเชิญญาติธรรมรายการบารมีธรรมทุกท่าน เข้าร่วมโครงการบารมีธรรมนำสุขครั้งที่สองโดยอาจารย์ลือชัยคำมี
อาจารย์ขอเชิญชวนญาติธรรมทุกท่านเข้าร่วมโครงการบารมีธรรมนำสุขครั้งที่สองจัดขึ้นที่ชมวนารีสอร์ทอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ สองวันหนึ่งคืนครั้งแรกกับอาจารย์ลือชัยท่านจะได้พบกับความเอิบอิ่มในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานรวมทั้งเดินจงกรมนั่งในกรดและเปิดบุญให้กับท่านทั้งหลายได้รับความสุขกันพร้อมหน้า
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆที่เพิ่มบุญลดกรรมให้กับทุกท่าน อาทิเช่นถวายสังฆทานปฏิบัติธรรมกิจกรรมเปิดโลกเปิดบุญ และพิธีขอขมากรรมณชมวนารีสอร์ทแอนด์ฮอสคลับจังหวัดชลบุรีในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ สนใจสอบถามได้ที่
ลิต้าไวท์บิวตี้ซีเคร็ตเป็นครีมบำรุงผิวหน้าช่วยให้ใบหน้ากระจ่างใส ขาวผุดผ่อง ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลบรอยหมองคล้ำและกระชับรูขุมขน ลิต้าไวท์ยังมีซีรั่มสเต็มเซลล์สูตรผสมทองคำแท้ เนื้อบางเบาให้ความชุ่มชื้นต่อผิวหน้า ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้แข็งแรง ลบรอยจุดด่างดำ ทำให้ผิวกระชับ เนื้อครีมนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผิวหน้า
กลับเข้ามาในช่วงศรัทธาบารมีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราพูดคุยกับอาจารย์ลือชัยคำมีไปหลากหลายประเด็นทีเดียวแล้วก็ตอบข้อความจาก เอส เอ็ม เอส ก็มากมายครับตอนนี้ในมือผมนี่ก็ยังมีข้อความจาก เอส เอ็ม เอส อีกมากมายทีเดียวนะครับคุณผู้ชมที่สนใจอยากให้อาจารย์ไขปัญหาในเรื่องราวที่คุณผู้ชมสงสัยนะครับส่งข้อความมาที่ สี่หกสี่สองสองหกหก นะครับเพียงแต่ส่งชื่อนามสกุลแล้วก็เรื่องราวที่คุณผู้ชมอยากจะทราบเท่านั้นเองนะครับสำหรับช่วงนี้ครับเปิดสายให้กับคุณผู้ชมนะครับ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ ถึง ห้า ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วนะฮะอาจารย์ครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้มีสายคุณสิริรัตน์นะครับสวัสดีครับคุณสิริรัตน์ครับ คุณสิริรัตน์ครับ
ค่ะ หนูชื่อศิริรัตน์ใช้ชาญวงศ์อะค่ะ
ครับ
จะสอบถามอาจารย์ค่ะว่า หนูปฏิบัตินั่งสมาธิที่บ้านนี่ดีแล้วหรือยังคะ
อ๋อดี